ฮ่า อยากมี ยู ซี ไปสุ่มชุดสวยๆบ้างจัง
ฮั่นแน่กำลังมองหาร้านเติม ยู ซี PUBG Mobile ใช่ไหมล่ะ นี่เลยต้องร้าน Richman Shop เติมถูกเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะ เพียงแค่แอดไลน์ Richman Shop นะครับ อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ ไม่งั้นจะหาไม่เจอนะ หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้เลย ขั้นตอนการเติมง่ายๆเลย อันดับแรกเพียงเลือกแพ็คและราคาที่เราต้องการ อันดับที่สอง โอนเงินแล้วรอเลขคิว อันดับที่สาม รับ ยู ซี แล้วไปสุ่มชุดกัน และทางร้าน Richman Shop นะครับยังมีบริการเติมเกมอื่นด้วยนะครับ และยังมีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเก้าหมื่น คนเลยนะครับ สามารถติดตามโปรโมชั่นต่างๆได้ที่เพจ Richman Shop นะครับ แล้วก็อย่าลืมแอดไลน์ Richman Shop ด้วยนะครับ ไม่จะหาไม่เจอนะป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับ
สาธุนะครับ วันนี้ไม่ขอเลยมาก ขอได้ เอส เค พอ เพราะว่าปกติผมไม่ค่อยได้เล่นเนี่ย แต่ว่าผมเล่นในโทรศัพท์ตอนนี้คือผมอาจจะเปลี่ยนมาเล่นปืนเคาะนะครับ เพราะว่าเมื่อวานเล่นคากับ เอ็ม สองสี่ ไม่ไม่โดนเลยยิงไม่โดนเลย อ่า เขาบอกว่าตอนที่แสงปุ๊บ โอ้ยหูฟังมา ปืน โอ้โห โอ้โห พระเจ้า อะไรครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย คืออะไร มาครับมา ขอรอบนี้อีกสิบกล่องต่อไปออกแน่นอน รอบนี้แว่นลงคาถาแล้วมา ขวาไร้ซ้ายดีนิ้วก้อยซ้ายดีกว่าปุ๊บ เอ่อ ต้องมาแล้วจังหวะนี้ต้องมาแล้ว ไม่มาไม่ได้แล้วอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย หมวกกระบองเพชรนุ่มนิ่มออกแล้วนะครับ เออ แล้วเมื่อไหร่ลุงจะออกบ้างไม่ได้ เล่นมุกนี้ทีไรนี่ ไม่ได้จริง อ๋อฮะ อ๋อฮะยี่สิบกล่องออกครับ โอ้โหเอ้ย ทำไมไม่ออกให้มันยากกว่านี้หน่อยอะฮะ ถามจริงเหอะทำไมมันออกง่ายขนาดเนี้ย มันจะออกอะไรง่ายขนาดนี้ โอ้โห ผมก็ไม่น่าเติมมาเยอะเลยวันเนี้ย เติมสักพันยูซีก็ได้แล้วมั้งวันเนี้ย เออ อะไรมันจะออกง่ายออกเย็นอะไรขนาดนั้นจริงๆ เออ โอ้โห ออกง่ายไปอ่ะ ยี่สิบกล่องออกแล้วอ่ะ โอ้โห เกินไปจริงชีวิตอ่ะ อยาก อยากอะไรที่มันท้าทายหน่อยได้ไหม เออ ก็ได้แล้วนะครับทุกคน เกิน ใช่วันนี้ ยี่สิบ ยี่สิบ เขาเรียกว่า ยี่สิบ ยี่สิบกล่องออกนะครับ อ่า ผู้ยังสวยอ่ะ บอกเลย แต่ว่าเป้าหมายวันนี้ของเรานะครับ คือการที่เราเนี่ย ต้องสุ่มไปให้ถึง ถ้าวันนี้ได้เวลสี่คือจะดีมาก วันนี้ถ้าได้เวลสี่นะ เออ เล่น เล่นมุกลุง ลุงออก ออกจริงใช่ครับ ลุง ปืนออกนะ แต่ลุงไม่ออกครับ ปืนกลัว ปืนกลัว มา เรายังมีภารกิจในการหาท้ายอัพอยู่นะครับทุกคนตอนนี้เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ท้ายอัพเว้ยคือตอนนี้เราได้แต่ปืนมาเข้าใจไหมเออเราไม่ได้ท้ายอัพนะครับใช่ จริงๆแต่ว่า กล่องอื่นก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะจริงๆถ้าถ้าสมมุติว่ากล่องอื่นกล่องเนี้ยผมว่าเราสุ่มหาท้ายอัพดีกว่าเราเหลืออยู่สิบวันเจ็ดพันกว่าอย่างเงี้ยสุ่มหาท้ายอัพดีกว่าแล้วก็ถ้าสมมติได้เท่าไหร่ก็ค่อยว่ากันอีกทีเนาะโอเคเนาะโอเคนะโอเคหาหาท้ายอัพนะตอนนี้ได้ปืนมาแล้วครับยี่สิบกล่องแรกนะครับทุกคนอย่าลืมอัดคลิปลง TikTok ด้วยเกิน มา ขอรอบต่อไปท้ายอัพออกสัก สามสี่ อันนะเพียงเพียงอย่าลืมช่วยกดไลค์ด้วยครับตอนนี้จะหนึ่งร้อยไลค์แล้วนะครับอย่าลืมช่วยกดแชร์ด้วยตอนนี้จะสิบแชร์แล้วมา ไปต่อนะครับคนเรามันต้องไปต่อเรื่อยๆนะครับไปต่อเรื่อยๆท้ายอัพยี่สิบวันต้องมาถึงไหมเนี่ยยี่สิบวันเนี่ยเออ โอ้โห โอ้โหเศษเกลือ โอ้โห <laughs> ไม่มีหวังแล้วมั้งท้ายอัพอ่ะเออคนอื่นเขาบอกว่าคนอื่นเขาบอกว่า สามพัน ได้สามชิ้นน่ะ สุ่มไปจนการันตีแล้วมันได้สเปรย์จริงเหรอพี่ คือพี่ไม่ได้เหรอพี่ปุกกี้เอาจริงจังดิผมยี่สิบกล่องพี่เอามาให้ผมเปิดได้นะจริงๆท้ายอัพตานี้ขอสักชิ้นเถอะวะผมอ่ะขอสักชิ้นเถอะนะท้ายอัพอ่ะ ปึ๊บ เออขอไปไปมามาปืนออกซ้ำปืนออกซ้ำดีๆได้ได้ท้ายอัพไงปืนออกซ้ำอ่ะ ท้าย โอ้โหสเปรย์ ท้ายโอ้โห เอ้ยหนึ่งชิ้น ชิ้นที่สองต้องมา โอ้โห โอ้โห เกินไปอ่ะเออวีเล่นใน iPhone นะใช่ครับวันนี้เล่นโทรศัพท์แต่เมื่อวานท้ายมาอันหนึ่งแล้วครับเจ้าวันนี้ อ๋อท้ายมาหนึ่งแล้วจ้าท้ายมาหนึ่งแล้วจ้า เราต้องไปละลายความเกลือก่อนนะทุกคนคือเราจะสุ่มต่อเนื่องไม่ได้การที่เราสุ่มต่อเนื่องจะทำให้ดวงเราหายเราต้องไปละลายความเกลือกล่องคลาสสิกก่อน อ่ารักแว่นหลงแว่นกินข้าวไม่ได้ร้องไห้หาแว่นขนาดนี้เฮ้ย เสียการเลยทุกคนเสียการเลยครับจังหวะนี้หลงอะหลงจริงเออออกไปได้เลยอะนะครับ โอ้โหชุดนักเรียนมียังเนี่ยมีแล้วด้วย ดีครับน้องทีด้วยสวัสดีครับ อ๋อเฮ้ยตั้งแต่ได้ iPhone น้ำแข็งรอบแรกมาก็ไม่ได้อีกเลยนะครับอ่าได้ iPhone น้ำแข็งรอบแรกมาก็ไม่ได้เลยตอนนี้นะครับทุกคนงบ แปดพันสี่ร้อย ยู ซี สุ่ม ยี่สิบ กล่องแรก เอส เค เอส แตกนะครับอ่าตอนนี้เหลือหาท้ายอัพให้ถึงเวลสี่ตอนนี้ได้ท้ายอัพมาหนึ่งอันแล้วเราเหลือท้ายอัพอีกสามอันสุดท้ายสามอันสุดท้ายเราก็จะเป็นไทยนะทุกคนเราจะมี เอส เค เอส แบบ skin ฟิวฟิวฟิวอย่างเงี้ยเออสวยจัดผมบอกเลย นะครับจังหวะนี้ยังไงก็ช่วยกันอวยพรด้วยขอให้ได้ครบสามอีกสามอันน่ะขออีกสามอันเฉยๆมาสวัสดีน้องจันมณีด้วยครับ ใช้โทรศัพท์รุ่นอะไร iPhone สิบเอ็ด Pro Max ครับ อ่ะรุ่นเก่าแล้วจริง มา ได้เวลาแล้วแว่นปลุกเสกมาไหนต้องมาแล้วแต่ท้ายขอรอบนี้สามอันรวดเลยนะสามอันรวดนี่คือแบบผมบอกเลยว่า อวยพับจีจัดอะ ปึ๊กโอ้โห โอ้โห โอ้เกินไปอ่ะออกแต่ชิ้นเนี้ยโอ้โหเกิน อืม อะฮัม อะฮัมเลย อะแฮมเลยครับวันนี้โอ้โหไอ้กล่องเขาเรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรายังไม่เปิดเราจะไปเปิดตอนท้ายกันเออเราอย่าเพิ่งเปิดถ้าเปิดตอนนี้ผมเชื่อเลยว่าแตกแน่ๆนะครับหมายถึงผมเนี่ยแตกแน่ๆเราอย่าเพิ่งเปิดตอนนี้นะครับเปิดตอนนี้ไปเดี๋ยวใจสลาย เวลาทักษะการสุ่มผมคือเวลาเราสุ่มเงี้ยเราต้องสลับกับกล่องธรรมดาที่เราจะสุ่มแล้วก็กล่องคลาสสิกสุ่มสุ่มแล้วใช้ได้วันนี้ใช้ทั้งเกมเลยวันนี้บอกเลย วันนี้ใช้ทั้งวัน ขอให้ไม่เกิน ห้าพัน ได้ครับขอให้ไม่เกิน ห้าพัน น่าจะเกินแล้วล่ะครับตอนนี้ อ่า เอฟ โฟร์ น้ำแข็งมา เอฟ โฟร์ น้ำแข็งออกปิดเกม นอน ขอบคุณพี่ก้อยหอมด้วยครับอุ้ยขอบคุณพี่ปุกกี้ด้วยครับหนึ่งร้อยดวงน่ารักมากครับ พี่ปุกกี้ด้วยนะครับสำหรับหนึ่งร้อยดวงนะครับ ได้ตอนนี้คือเห็น เอส เค ผมใช้แน่นอนวันนี้มา มาต่อครับขอบคุณดาวด้วยนะครับจากพี่ปุกกี้ขอบคุณมากครับมา ตอนนี้เดี๋ยว ไม่ขออะไรมากนะครับขอแค่ได้ท้ายอีกสามมันนะท้ายสามมันคือปิดเกมเลย เขาบอกว่าคนหล่อมักไม่ได้สิ่งที่ต้องการนะเอ้ยจริงเปล่า ไม่ได้ท้ายไม่เป็นไรได้ใจคนดูก็พอแค่เนี้ย iPhone อะไรครับ iPhone สิบเอ็ด Pro Max ครับ สิบเอ็ด Pro Max มา ขอท้ายเพิ่ม สามอันรอบนี้ขอสามอันเลยกล่องเนี้ยสามอันเลยมาเพียงเพียงท้ายออกมา ปึ๊บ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  เอ้ย โอ้โหชุดกระบองเพชรนุ่มนิ่มออกอะครับจังหวะเนี้ย เอ่อทุกคนอย่าลืมช่วยกดไลค์ด้วยทุกคนจะหนึ่งร้อยไลค์แล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์ด้วยนะครับจะหนึ่งร้อยไลค์แล้วเออคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ไปครับจะหนึ่งร้อยไลค์แล้วทุกคนตอนเนี้ยจะจะสิบแชร์อีกหนึ่งแชร์หนึ่งแชร์ลืมไม่กดแชร์ด้วย โอ้โหก็ดวงดีเกินอ่ะ ขอมากไป ก็ขอผมหน่อยเล่นชุดอัปเกรดคือเล่นผมไปหมื่นห้าพับจีเกินไปอ่ะ ชุดนี้ก็ต้องกล่องนี้ก็ต้องให้แล้วแหละอัปเกรดเล่นผมไปหมื่นห้าเกินไปพับจีจริงๆ เออ ก็ต้องให้ผมบ้างแล้วแหละพับจีเออไม่งั้นคุณงกมากเลยอะ ตอนนี้ได้ชุดกระบองเพชรหัวกระบองเพชรเหลือแค่กระเป๋าถ้ากระเป๋าไม่ออกโคตรเคือง เออถ้ากระเป๋าไม่ออกคือมีเคืองอะ จริงๆผมเป็นใครครับไม่รู้ครับ ไม่มีไลค์มีแต่ใจเอาไหมครับเอาครับเอาดาวด้วยได้ไหม ช่วงนี้ทุนหายกำไรหดนะครับเอาไปเปิดกล่องหมดเลยจังหวะนี้ มาครับทุกคนรอบนี้เราขอ ท้ายอัพไม่ขอสามขออันเดียวก็ได้วะกล่องเนี่ยขออันเดียวเพียงๆ จะถึงไหมเนี่ยวันนี้สามชิ้นเนี่ย มา เขาบอกว่าต้องกดตอนแสงมันสว่างที่สุดเลยทุกคน เอ้ยเฮ้ย โอ้เอาเอามาอีกท้ายเอามาอีกมาอีก โอ้โห โอ้ยจริงว่ะทุกคนสูตรนี้ได้ว่ะคือเวลาถ้าเราเห็นแสง airdrop อะ เราต้องกดเลยเว้ยคือแบบถ้าแสงมันจะลงมาฟิวเงี้ยเราก็ต้องรีบกดเลยเว้ยทุกคนเออ ผมนึกนึกถึงผมออกท้ายออกสองท้ายจริงเหรอถ้าพี่นึกถึงเราออกสองท้ายใช่ไหม เอออย่างงี้ถ้าคิดถึงนี้โอ้โหไม่ออกไปสิบเลยวันนี้ เออ โอ้โห ยังไม่ได้มีตังค์ไปเปิด อาร์ พี กับเขาเลยครับจังหวะนี้สุ่มกล่องหมดอะ ก็เปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ้ยเด็กคนนี้ก็บอกอยู่ว่ารอสุ่มทั้งหมดก่อนแล้วค่อยเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรามันไม่ฟังอ่ะเออคนมีแฟนก็เงี้ยไม่ค่อยฟังอะไรเท่าไหร่ มา รอบนี้เหลือท้ายสองอันนะครับความฝันเราจะเป็นจริงเลยทุกคน ท้ายอีกสองอันความฝันเลยเป็นจริงแล้วมา อีกแค่สองอันสุดท้ายนะครับเราก็จะเหลือ ยู ซี ไว้สุ่มกล่องอื่น ออกในเหอะปืนอะออกไปแล้วก็ไม่ออกเลยอะจริง ไม่น่าเกี่ยวแสงนะจริงเหรอ เหลืออยู่ สี่พัน ยู ซี สุดท้ายตอนนี้อีกแปดครั้งแปดครั้งนี้ขอให้ได้สองท้ายเพียงๆแล้วก็กล่องทองอีกประมาณสักสามกล่องผมให้เดาอะสักสามกล่องอ่าขอโทษเรียนอยู่เอ้ย เรียนอยู่ว่าคุยกับใครอยู่ มาครับมา ไม่ขออะไรมากกว่านี้ขอแค่ถ้าเราได้นะครับท้ายอีกประมาณสองอันคือปิดเกมไปนะ Avenger Endgame อะ ต้องลงคาถาใหม่ไหมนะลงใจได้ไหมครับไม่เอาคาถาเอาใจดีกว่า เออไม่เอาคาถาขอเอาใจนะ มาครับต่อดีกว่าขอให้ได้ท้ายนะไม่ขอสามอะขอสักอันหนึ่งก็ได้อะจังหวะเนี้ย มา ตามความขอคุณห้าสิบดวงด้วยครับขอบคุณจากจันจันจันมณีด้วยครับขอบคุณมากครับมา ท้าย ต้องออกให้ผมแล้วแหละ ไม่ท้ายกระเป๋ากระบองเพชรก็ได้เออกระเป๋ากระบองเพชรยังไม่ได้เลยตอนเนี้ย โอ้โห โอ้โหย โอ้โหยเลยเกลือจะจัด หมดเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้หมดไป ก็จริงคือผมอะเปิดได้ เอส เค ตั้งแต่ยี่สิบกล่องแรกนะแต่ว่าผมมาหาท้ายตอนเนี้ยคือตอนนี้เราหมดไปประมาณทั้งหมด ห้าพัน ยู ซี แล้วนะครับตอนเนี้ย ตอนนี้ ห้าพัน ยู ซี ได้ท้ายมาสองอันได้ชุดไอเนี้ยชุดนี้หนึ่งแล้วก็หัวหนึ่งนะครับปืนอีกหนึ่งนะครับตอนเนี้ยเหลือแค่ยังไม่ได้ชุดกับกระเป๋าแค่นั้นแหละถ้าได้กระเป๋านอนอันนี้ก็คือจะครบเซตเลยน่ารักมากจริงๆผมเปิดสามกล่องได้เคสเลย แอดมินครับแบนหน่อยแบนคนนี้หน่อยเนี่ยธธนวัฒน์เนี่ย แบนแบนเขาหน่อยดิเออมาคงมาขิงอะไรสองกล่องสามกล่อง เขาว่าออกยากเขาจริงเหรออย่างน่ารักกันกระเป๋าจริงน่าก็น่ารักมากนะน่ารักเหมือนน่ารักเหมือนบางคนแถวนี้เลย เออ มาครับไปกันต่อทุกคนเราอย่าลีลาเยอะเข้าใจไหม ลีลาเดี๋ยวมันไม่ออก กระเป๋าน้องน่ารักมากใช่น่ารักเหมือนคนพิมพ์เลยเนาะ โอ้โห โอ้ยท้ายออกเหอะโอ้โหโคตรลุ้นอะไม่อยากเป็น sudden death ตอนเปิดกล่องทองมากเลยคืออย่างน้อยนะถ้าเราได้ท้ายมาอีกอันนะทุกคนแล้วเราไปเปิดกล่องทองมันจะมีโอกาสได้มากกว่าเว้ยคือถ้าสมมุติว่าเปิดกล่องทองแล้วเราได้ปืนหรือว่าท้ายอะมันก็จะโอเคใช่ปะล่ะแต่ว่าถ้าเนี่ยถ้าเราไม่ได้สองชิ้นในการสุ่มครั้งเนี่ยคือเราจะโคตรเสี่ยงเลยเว้ยเพราะว่าเราไม่รู้ไงว่าไอ้กล่องทองอะเราจะได้หรือเปล่าไง ขอยันขอยันไม่แบนครับ <laughs> ตังค์ที่คืนดิมเอ้ย โอ้โห ว่าเสียปาหมดน้ำมันไม่คืนตังค์เงี้ยแซวเก่งหยอดเก่งใช่ครับเป็นไงบ้างกลับบ้านยังไหนพี่ใส่ชุดนั้นในชีวิตจริงเหรอต้องสั่งตัดแล้วแหละพี่ว่า รอบต่อไปขอยท้ายเออจริงๆคือไอเนี้ยมันมีโอกาส อยู่ที่คนละ สามสิบสามจุดสามสามสามเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ ก็คือถ้าสมมุติว่าเราได้มาสักสามอันแล้วอะแล้วเราแบบ ถ้าเราแบบมันเหลืออันเดียวโอกาสได้มันจะเยอะแต่ว่าถ้าเราแบบไม่ได้เลยถ้าเราไม่ได้ถ้าเรามันต้องมาลุ้นสองอันคือได้โคตรยากอะ จริงๆถึงบ้านเนี่ยเพิ่งตื่นเลยพูดว่านโมนโมโลตัสสามครั้งนโมโลตัสสามครั้งก็ว่าได้นึกว่านโมนึกว่านึกว่านโมบิ๊กซี อ่านโมโลตัสเฉยเลยอะเขาสปอนใช่ไหม เออ ไม่มีอะไรเค็มกว่าเกลือแล้วค่ะเปิดสิบเหรียญได้ครับน้องน้อย ขิงเก่งนี่แบนเก่งนะผมแบนเก่งนะเออขิงนี่ผมแบนเก่งนะ มา ท้ายออกท้ายออกให้ผมเถอะเพียงเพียงไม่ขออะไรมากขอท้ายอันพอใจเลยจริงๆท้ายอันนี้คือถึงถึงฝันน่ะ เออท้ายอันนี้คือถึงฝันน่ะ อ๋อ ไม่ท้ายกระเป๋าก็ได้นะ อ๋อ หัวจะปวด อ๋อ หัวจะปวดจริง พระเจ้า เหลือห้าครั้งแล้วทุกคนเขาเรียกว่า โคตรเสี่ยงอะเหลือห้าครั้งแล้วอะแล้วแบบ เราวันนี้ด้วยอะเหลือน้อยอะ เอาไงดีวะทุกคน ไปเปิดกล่องเกลือดีกว่าเนาะไปเปิดกล่องเกลือก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยแล้วเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนะ เออไปไปเปิดกล่องเกลือเนาะได้ได้ได้ไงเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีแล้วกัน นะครับเปิดกล่องเกลือก่อน ผมหมื่นสองปืนไม่ออกโอ้โหจีรายุคุณทำบุญด้วยอะไรครับเนี่ยจีรายุ เออปืนคุณไม่ออกเนี่ยคุณคุณต้องไปทำบุญแล้วนะครับคุณรู้ตัวหรือเปล่า เออคุณต้องไปทำบุญแล้วนะ กดตอนควันกำลังออกพี่จริงเหรอ เออจิรายุคุณทำบุญไปด้วยอะไรครับเนี่ยทุกคนนะจะสองร้อยไลค์อย่าลืมช่วยกดไลค์ด้วยจะสองร้อยไลค์แล้วนะครับเออ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วย หน้าใหม่หน้าเก่าเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ คุยได้ครับ อ๋อหมวกแอร์โฮสเตส พระเจ้า พับจีครับให้โหนะให้โหนะท้ายอ่ะ อันเดียวเองเหลืออีกสี่ครั้งอ่ะคือถ้าผมไม่ได้ผมโคตรเศร้าเศร้าเลยนะจริง จริงๆเอ้าเผลอเผลอใช้ ยู ซี เปิดเหรอเฮ้ยจริงเหรอเอ้า ไม่เป็นไรกล่องเดียวไม่เป็นไรไม่เป็นไรกล่องเดียวกล่องเดียว เอ้าผมกดใช้ ยู ซี จริงเหรอเฮ้ย เบอร์จัดเลย ผมเห็นผมเห็นมีสี่อันปะ เออโอ้โหไปใช้ ยู ซี เฉยเลยโอ้โหแย่จัด โอ้อันนี้ผมใช้ ยู ซี ตั้งแต่แรกเลยเหรอวะทุกคน โอ้โหจบเลยจบเลยแตกแทนที่จะเก็บไว้เปิดอย่างอื่นได้ โอ้โห มันผมผมว่าผมกดไอตัวตั๋วฟรีนะจริงๆ เออ ผมไม่น่าเลยอ่ะ ดีนะไม่กดเปิดเป็นพันนะจริงไม่งั้นนี่จบเลย เออ เออไม่งั้นนี่ไม่งั้นไม่งั้นนี่เปิดเป็นพันเลยบอกเลยสามสี่กล่องเลยพี่จริง เขินเลยอะเขินได้ไหมขอยัดเขินได้ไหมครับ อ๋อ ต้องไปหาน้ำตาลแล้วมั้งเนี่ยเกลือขนาดนี้เนี่ยไปหาน้ำตาลได้ไหม ขอนะครับพับจีนะรอบนี้นะ ท้ายหนึ่งอันน่ารักน่ารักนะครับผมจะแบบเติมพับจีทุกกล่องเลยนะถ้าพับจีให้ท้ายรอบเนี่ยขอแบบน่ารักน่ารักนะ ร้อยกล่องวันดูเอโซเปิดแปดครั้งได้กระบองสี่ทั้งหมดเลยอย่างเกลือ น่ารักมาก น่ารักมากนะครับร้อยนัดผมสองหมื่นปืนไม่ออกโอ้โห ต้องไปเช็คต้องไปเขาเรียกว่าต้องไปเช็คอันนี้นะพี่ว่าเราต้องไปเช็คเอ่อดวงนะโอ้ยนี่มันยิวนี่หว่าเจยูนี่มันยิวนี่หว่าก็ว่าอยู่ใครคุ้นๆเออ นี่มันน้องยิวยิวซี่ยิวซี่ขยี้ตุด นะครับอ่า โอ้โห หมดความหวังนั่งน้ำตาลินอะข้าวปลาไม่ยอมกินกินแต่มาม่า คือตอนนี้แบบ แทบจะหมดหวังแล้วทุกคนคือแบบผมจะเอาเวลสี่ไงแต่ว่า แต่ว่าเวลสี่ผมอะมันอันนี้ไง เวลสี่ผมมันต้องใช้สี่อันเข้าใจปะมันต้องใช้สี่อันมันหนึ่ง หนึ่งแล้วก็สองอะแต่ว่าตอนนี้เรามีสองชิ้นแล้วก็กล่องทองเหลือสองกล่องไว้ทุกคนเออ กล่องทองอะเราเหลือสองกล่องแต่ว่า แต่ว่าแบบเอาไงดีวะ ผมขอเถอะนะตอนนี้ขอ พับจี เหอะให้ผมเถอะนะ ถอด เอส เค ก่อนดูแบบมันดูไม่เป็นมงคลไง ดูว่าแบบเหมือนว่าเรามีแล้วอ่ะเออ มา ออกมา ออกมาได้แล้วไทอัพอย่าเพิ่งท้อครับทุกคนต้องมีความหวังใช่คนเราอย่าเพิ่งหมดหวังนะครับคือถ้าหมดหวังแล้วก็จบเลยนะ อืม รอบท้ายๆยิ่งเกลือ หมดดวงแล้วมั้งเออลองเรียกชื่อเขาดูออกจริงเหรอ แว่นครับแว่นครับเอ่อออกนะ ออกมาเถอะนะ นะครับเพียงเพียง ออกอะไรครับเนี่ย ไม่เอาออกเอาจะเอาเข้าในใจอย่างเดียวจังหวะนี้ใช้นิ้วก้อยกดจริงเหรอ เอ้ยเอ้ยรอบนี้ดูทรงมาดีรอบนี้ทรงมาดีมาก หมดตัวครับจริงเหรอ โอ้โห โอ้ย เอาแล้วไงงานหยาบอะทีเนี้ยงานหยาบแล้วแหละไม่ออกเลยสักสักอันเลย พระเจ้า ไม่ออกเลยทุกคน บางอย่างเจ็ดปีก็ไม่ออกอ่า ทุกคนครับตาเนี้ยคือมันเหลือห้าร้อยยูสุดท้ายไว้ก็ ผมไม่หวังกันเนาะผมแบบผมรู้สึกว่าถ้าเราคาดหวังอะมันก็จะผิดหวังไว้ถ้าเราไม่คาดหวังก็จะไม่ผิดหวังเข้าใจไหมจริงๆรู้สึกผิดไม่เป็นไรอุ้ยขอบคุณได้ครับไปอีกหนึ่งพันแล้วแว่นถูกหวยปะเนี่ยทำไมเปย์เยอะจังอ่ะถูกหวยหรือเปล่าเนี่ย ขอบคุณแว่นด้วยนะครับโอ้โหถูกหวยหรือเปล่า ขอบคุณดาวด้วยนะครับน่ารักมาก เออ เลยไปติดตามเพจไอแว่นกันด้วยนะครับทุกคนน่ารักจริงผมบอกเลยใครหลงเข้าไปนี่ออกไม่ได้นะปุ่มออกเสีย ครั้งสุดท้ายแล้วผมจะไม่คาดหวังนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่คาดหวังเราก็จะไม่ผิดหวังเหมือนกับการที่เราชอบใครสักคนอะคือถ้าเราชอบเขาแล้วแบบ เราไม่ได้คาดหวังว่าเขาต้องชอบเรากลับเงี้ยเราก็ทำใจได้ครับแล้วก็แบบมันก็ไม่ได้แบบเจ็บอะไรมากเข้าใจปะเออจริงๆ ไม่เจ็บอะไรมากนะครับไปเรียนต่อ นะครับคนเรามันต้อง เขาเรียกว่า move on ครับใช่ move on ไวอะไรวันนี้เออต้องไปต่อได้ เออดราม่าตลอดเลย เอ้ย ออกจริงด้วยเห็นไหมบอกแล้วถ้าเราไม่คาดหวังเราจะได้ทุกคน เออถ้าเราไม่คาดหวังเราจะได้เห็นไหม พี่แว่นเหรอคิดว่าคิดว่าไม่ใช่ใช่พี่แว่นพี่แว่นมาโอ้สามอันแล้วครับทุกคนผมบอกเลยว่ากล่องเนี้ย ผมเอาหัวประกันเลยอย่างน้อยๆสามกล่องผมต้องได้ทายอันหนึ่งทุกคนคนบ้าเลยไม่ได้ทายสักอัน เออ ผมผมเอาหัวประกันเลยว่า อย่างน้อยสามกล่องมันต้องออกสักสักท้ายแหละเชื่อผมดิเออ ใช่ผมบอกเลยว่า สามกล่องเนี่ย มันไม่มีใครหรอกที่แบบสุ่มไม่ได้ท้ายเลยอะจริงๆเชื่อผมไม่มีใครได้กระป๋องสามสามกระป๋องหรอกเชื่อผมดิ เออมันต้องออกสักอันไว้ทุกคนผมพูดจริงๆ ผมพูดจริงๆครับจริงๆออกแน่ๆทุกคนรอดูเลยแต่ว่าไปตามเพจพี่แว่นอยู่นะติดตามตั้งแต่ยังไม่รู้จักพี่ปาใช่สิเขาก็มาก่อนพี่เนี่ย เออเขามาก่อนพี่ ขนาดพี่ stream ก่อนเรายังรู้จักเขาก่อนเลยอะ นะมันไม่มีใครหรอกทุกคนมา เออมีครับจริงกับบ้าใครจะไปเปิดกล่องไม่ได้ใช้เลยมีตั้งสามกล่องไม่มีถกไม่มีทางได้ชิ้นส่วนกระป๋องมา ท้ายอัพเตรียมมา ปุ๊บ เจ็ดกล่องเลยครับโอ้เอาละเป็นรางแล้ว เอาแล้วไงเอาแล้วไงเป็นรางแล้วจังหวะนี้นะครับเริ่มมาแล้ว โอ้โหจะตามรอยจัดเต้ยปะเนี่ย เออ เอสโซแปดกระป๋องติดโอ้พระเจ้าตามรอยจัดเต้ยปะเนี่ยไม่เอานะไม่ผมพูดเล่นๆจริงๆผมพูดเล่นจริง อย่างน้อยก็ให้ผมเถอะนะ <laughs> ขอให้ผมท้ายอัพอันหนึ่งไงเออขอให้ผมท้ายอัพอันหนึ่งพี่เพียง ไม่มีใครเขาเขาเรียกว่าอันนี้หรอกเห็นไหมการันตีมันน่ารักกว่านี้ใช้การันตีน่ารักมาก มา อันนี้แหละออกแน่ๆเมื่อกี้เขาเรียกเป็นการแบบ sample ไงเมื่อกี้ sample น้ำจิ้มน้ำจิ้มไอตาเนี้ยออกแน่ๆทุกคนตาเนี้ยคือถ้าไม่ออกนี่ ไม่ใช่ เค แซด นะ เค แซด ดวงดีนะครับได้ออกแน่นอนตานี้ ไม่ปืนอ่ะไม่ปืนก็ท้ายอัพอ่ะเพียงเพียงไม่ปืนก็ท้ายอัพออกมา โอ้โห อ้ายก็ผมก็บอกแล้วใครจะไปสุ่มใครจะไปสุ่มได้แต่กระป๋องหมด เออไม่มีหรอกนะครับกระป๋องอ่ะนะครับเห็นไหมอีกอันหนึ่งเชื่อผมอีกอันหนึ่งก็ได้ท้ายอัพท้ายอัพเหมือนกันอีกอันอีกอันหนึ่งก็ได้ท้ายอัพเหมือนกันเชื่อผมจริงๆมา โอ้โหย โอ้โหยคนดวงดีเกินดวงดีเกินไปทุกคนมีกี่อันเนี่ยอุ้ยห้าอันเลยอ่ะพระเจ้า เออของจริงผมบอกแล้วเข้ามากระดวงจริงใครมันจะแบบเขาเรียกว่าสุ่มแล้วแบบเขาเรียกว่าไม่ได้ไม่ได้กระป๋องเลยก็เกินไปได้จริงชีวิตอะ เอาละครับได้เวลาแห่งการอัปเกรดแล้วนะครับทุกคน ได้เวลาแห่งการอัปเกรด มา รอบนี้เดี๋ยวความจริงอะผมมีปืนหนึ่งที่อยากอัปเกรดคือ เอ็ม โฟร์ เขาเรียกว่า เอ็ม โฟร์ Joker แต่ไม่ถึงใช้เจ็ดชิ้น เอ็ม โฟร์ Joker เจ็ดชิ้นเจ็ดชิ้นถึงจะได้นะครับจริงๆจริงๆได้ kill feed นะนั้นรอบนี้เราอัพ เอส เค แล้วกัน นะครับ เพื่อเป็นเขาเรียกว่า เป็นแบบ อืม เป็นแบบเออเฉยเลย มา ได้เวลา อุ้ยดูสิดูควันดิทุกคนควันอย่างเท่อะอ่า ควันอย่างเท่อะเท่เท่บ้าไป โอ้โหคุณได้รับเอฟเฟกต์ข้ามแล้วนะครับจังหวะนี้เอาไปอัพมินิผมไม่ทันแล้ว บอกช้าเดี๋ยวแป๊บนึงไปดูมินิก่อน จริงๆมินิผมใช้บ่อยนะ นี่ผมใช้บ่อยมากแป๊บนึงนะ เอ่อ หุยมินิไม่พอ มินิไม่พอมินิมินิเจ็ดอันเผื่ออัพผิดอันไม่เอาไม่ไม่พี่ผมตื่นเมื่อคืนนอนนอนนอนพอมามินิไม่พอครับมินิต้องใช้เจ็ดชิ้นผมมีแค่ห้า อ่าไป ลุยต่อครับรูปร่างขั้นสูงโอ้ นะไปต่อคิวฟีดนะครับ ปุ๊บ โอ้โห ยังเท่ แล้วไปลองนะอู้แต่เสียดายว่ะไอ้นี่ก็สวยเนี่ยถ้าอัพขั้นสุดนี้แบบเท่บ้าเนาะ เออมันมีทองด้วยเลื่อมทองด้วย